ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ครูแบมนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของปัจจัยสำคัญ สี่ ข้อนะคะ ที่ควรมีเพื่อที่จะช่วยให้ทุกการเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ค่ะ ในช่วงสถานการณ์วิกฤตที่มันคับขัน อย่างเช่นสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโรคโควิด สิบเก้า ที่เราต้องเจอนั้น มันทำให้เรารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย ก็เลยได้แต่เก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ทุกคนคิดว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่สุดคะที่คนควรจะมี ใช่แล้วล่ะค่ะ ทุกคนคงปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งเดียวที่ทุกคนอยากจะมีนั่นก็คือปัจจัยสี่นั่นเองค่ะ เหมือนเวลาที่เราต้องเจอกับอะไรที่มันเปลี่ยนแปลง หลายคนไม่ชอบความเปลี่ยนแปลง เพราะรู้สึกว่ามันไม่คุ้นชิน มันไม่มั่นคง แล้วก็ไม่ปลอดภัย เราเองก็คงอยากที่จะมีปัจจัยสี่ของการเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะช่วยให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปได้อย่างตลอดรอดฝั่งค่ะ แน่นอนค่ะ เมื่อพูดถึงปัจจัยสี่ ทุกคนอาจจะคิดถึงอาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ที่อยู่อาศัยค่ะ ตัวครูแบมเองก็เพิ่งค้นพบปัจจัยสี่ของการเปลี่ยนแปลง หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นยุคของเทคโนโลยีค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนก็เลยต้องการที่จะให้นำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามายังโรงเรียน เข้ามาใช้ในโรงเรียน และมองว่ามันเป็นการพัฒนาทักษะทางด้าน IT Skill ด้วยค่ะ IT Skill สำคัญนะคะ เพราะทุกวันนี้การที่เด็กเขาเสพสื่อโซเชียลต่างๆ แล้วเขาหลงเชื่อข่าวปลอม หรือว่า Fake News นั่นก็แปลว่าเขาขาดทักษะทางด้าน IT Skill นั่นเองค่ะ ตัวครูแบมและเพื่อนครูอีกสองคนก็ได้เข้าร่วมอบรมโปรแกรมการจัดการเรียนการสอน Online ที่มีชื่อว่า Class Start ค่ะ และโปรแกรม Class Start มันคืออะไร โปรแกรม Class Start คือโปรแกรมการจัดการเรียนการสอน Online ที่เรามุ่งเน้นตัวนักเรียนกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนเป็นสำคัญค่ะ เราสามารถใช้งานระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบการจัดการเอกสารการสอน มีการทำแบบฝึกหัดไม่ว่าจะเป็นปรนัยแล้วก็อัตนัย มีการเช็คชื่อ เช็คเวลาเรียน มีระบบการให้คะแนน มีระบบการทำงานเดี่ยวแล้วก็การทำงานกลุ่มด้วยค่ะ ซึ่งแล้วก็มีลูกเล่นต่างๆอีกมากมาย ที่จะช่วยให้คุณครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยสนุกกับการเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ ท่านผู้อำนวยการก็เลยต้องการที่จะให้นำเทคโนโลยี Class Start เนี่ยเข้ามาใช้ในโรงเรียนค่ะ แต่ทุกคนเชื่อไหมคะ ว่าถึงแม้ว่าเทคโนโลยี Class Start จะดูอำนวยความสะดวกมากน้อยเพียงใด แต่เมื่อเรานำเข้ามาใช้ในโรงเรียน ย่อมมีปัญหาและข้อจำกัดต่างๆมากมายเลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ การไม่มีอุปกรณ์ของนักเรียนค่ะ นักเรียนไม่มีมือถือ ไม่มีแท็บเล็ต หรือไม่มี iPad มันก็ยากในการที่เราจะเริ่มเรียน Online ค่ะ แต่ถึงว่านักเรียนเขาจะมีมือถือหรือว่าอุปกรณ์อยู่แล้ว ก็ยังไม่ผ่านด่านของผู้ปกครองที่จะนำมาโรงเรียน เพราะผู้ปกครองเห็นเห็นว่าการนำมือถือมาโรงเรียนเนี่ยมันเกิดผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ ข้อที่สองเลยคือเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ทั่วถึงในโรงเรียนก็เปล่าประโยชน์เลยค่ะ ซึ่งเราจะให้ผู้ปกครองก็เติมเน็ตรายวัน ก็เกรงว่าจะกระทบกับรายได้ของที่บ้านค่ะ และข้อที่สามสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ คือแรงต้านจากคุณครูท่านอื่นในโรงเรียนค่ะ เพราะด้วยในอดีตที่ผ่านมาการนำมือถือมาโรงเรียนยังแต่จะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ นักเรียนบางคนนำมาเล่นโซเชียลค่ะ บางกลุ่มก็มาโพสต์โซเชียลในทางที่เสียหายต่างๆ เล่นเกมบ้างล่ะ เขาจะทำได้เหรอ เขาจะทำได้หรือเปล่า ซึ่งเกิดคำถามขึ้นมากมายเลยค่ะ ซึ่งดูแล้ววุ่นวายมากเลยทีเดียวค่ะ แต่ด้วยครูแบมเป็นคนที่ชอบความท้าทายค่ะ อยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จ อยากจะทำอะไรให้มันลุเป้าหมาย ครูแบมเริ่มขั้นตอนแรกค่ะ โดยการสำรวจการมีอุปกรณ์ของนักเรียนค่ะ ครูแบมสำรวจเลยว่าใครมีอุปกรณ์ที่ต้องที่จะมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ ครูแบมพยายามเล่าให้นักเรียนฟังถึงข้อดีของ Class Start ว่าดียังไงและเรียนยังไง เพราะครูแบมเห็นว่า สิ่งนี้จะเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่นักเรียนสามารถที่จะไปเล่าต่อให้ผู้ปกครองฟังค่ะ แต่ครูแบมก็ไม่ได้ปล่อยให้นักเรียนทำอยู่อย่างเดียวนะคะ ครูแบมมีโอกาสได้คุยกับผู้ปกครอง สื่อสารผ่านโทรศัพท์ บางทีก็ผ่านแชท Facebook บ้าง เล่าให้เขาฟังว่าเทคโนโลยี Class Start นี่มันสอนยังไง มันดียังไง เพื่อหวังว่าจะให้ผู้ปกครองก็เปิดใจยอมรับค่ะ เมื่อผู้ปกครองก็เปิดใจยอมรับแล้วเนี่ย มันเป็นการง่ายค่ะ ที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีอุปกรณ์ในการที่จะนำมาเรียน Online ค่ะ เราผ่าด่านของอุปกรณ์ของนักเรียนมาเรียบร้อยนะคะ แต่เชื่อไหมคะ ปัญหามันยังไม่จบแค่นี้ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ที่โรงเรียนไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็คือบอกบอกเลยว่าเปล่าประโยชน์มากๆครูแบมเดินก็ไปหาผอ.ค่ะ พร้อมด้วยกระดาษหนึ่งแผ่น ซึ่งกระดาษหนึ่งแผ่นนั้นสรุปรายชื่อของนักเรียนทั้งหมดที่พร้อมที่จะเรียน เขาอยากเรียน เขามีมือถือ เขามีอุปกรณ์ ท่านผู้อำนวยการ เห็นถึงความตั้งใจของคุณครู และเห็นถึงความกระตือรือร้นของนักเรียนที่อยากจะเรียน ท่านอนุมัติค่ะ อนุมัติให้มีการติดตั้งเครื่อง Access Point ในจุดต่างๆ ที่มีการจัดการเรียนการสอนค่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเราได้รับแรงสนับสนุน และก็การ support จากท่านผอ.ของเราค่ะ การเรียนนี้นะคะ นักเรียนเขามีความกระตือรือร้นที่เขาอยากจะเรียนมากๆเลยค่ะ นี่คือภาพภาพบรรยากาศการเรียนของนักเรียน สัปดาห์แรกที่เราเรียนนะคะ เครื่อง Access Point ยังไม่ได้ติดตั้ง เนื่องจากว่าต้องเป็นไปตามกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของโรงเรียน แต่เชื่อไหมคะ ว่าเราสามารถที่จะดำเนินการจัดการเรียนการสอนได้ในสัปดาห์แรก นักเรียนยกมือขึ้นและบอกว่า คุณครูขาเดี๋ยวหนูเติมเน็ตของตัวเองได้ค่ะ คุณครูขาหนูจะขอปล่อย hotspot จากเพื่อนๆ คุณครูครับ เดี๋ยวผมเดินออกไปหาสัญญาณนอกห้องก็ได้ครับ ผมอยากเรียน ภาพวันนั้นแล้วก็เสียงของนักเรียนในวันนั้นมันทำให้ครูรู้สึกว่า ตื้นตันใจแล้วก็ดีใจมากที่นักเรียนเขาอยากเรียนรู้ขนาดนี้ เมื่อเราสามารถเรียนได้ เราเริ่มขั้นตอนแรกโดยการสมัครบัญชี Class Start ค่ะ ให้นักเรียนเขามีบัญชี Class Start เพื่อจะเริ่มเรียน คุณครูก็มีบัญชี Class Start ไว้ก่อนแล้วนะคะ คุณครูจะเข้ามาในฐานะคุณครูผู้สอน นักเรียนก็จะเข้ามาในฐานะของผู้เรียน การเรียนการสอนก็ดำเนินการไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อนักเรียนเขาพร้อมที่จะเรียน ครูอธิบายเสร็จแล้ว ครูจะให้รหัสห้องเรียนของนักเรียนไป นักเรียนก็จะคีย์รหัสเข้ามาและเข้ามายังห้องเรียนของเราค่ะ การจัดการเรียนการสอนก็เลยเป็นไปอย่างง่าย เชื่อไหมคะ ว่าบทเรียนบทนี้นักเรียนกลุ่มที่คุณครูสอนไม่ได้เป็นคนเรียนคนแรกค่ะ คนที่เรียนคนแรกก็คือตัวคุณครูเองค่ะ ถามว่าทำไมคุณครูต้องเข้าไปเรียนคนแรก เพราะคุณครูต้องการที่อยากทราบปัญหาว่าเมื่อเรานำมาใช้จริงๆแล้วเนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้าง มีข้อผิดพลาดอย่างไรบ้าง มันเป็นการง่ายมากเมื่อเรานำมาสอนจริงๆ และนักเรียนยกมือถามขึ้น เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีเลยค่ะ ครูแบมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าไม่มีเทคโนโลยีใดที่จะมาแทนตัวคุณครูได้อย่างเต็มรูปแบบค่ะ ด้วยความเชื่อของครูแบมที่เชื่อแบบนี้นะคะ ครูแบมเลยไม่ปล่อยให้นักเรียนเขาเรียนรู้ตามลำพัง ครูแบมจะคอยเป็นผู้สอนและทำหน้าที่เป็น facilitator ด้วยในการที่จะควบคุมแล้วก็ดูแลนักเรียน ครูแบมสอนเขาโดยการทำตัวอย่างให้เห็น เล่าให้ฟัง พูดให้เขาเข้าใจ และครูแบมยังสอนครบกระบวนการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ เริ่มจากการ warm up warm up คือการที่จะให้นักเรียนเขารู้ว่าเดี๋ยวเขาจะได้เรียนเรื่องอะไร พยายามบอกให้เขารู้ เขาจะได้ตื่นเต้นแล้วก็อยากเรียนบทเรียนของเรา และเข้ามาสู่กระบวนการ Presentation Presentation ก็จะอยู่ในหน้าของโปรแกรม Class Start ที่มีชื่อว่าเอกสารการสอนค่ะ นักเรียนเข้าไปดูเอกสารการสอน คุณครูอธิบายนักเรียนฟัง มันจะเป็นการทำให้นักเรียนเขาเข้าใจมากยิ่งขึ้น ขั้นต่อมาคือขั้นของการ practice ค่ะ practice คือนักเรียนได้ฝึกฝนจากเอกสารการสอนที่เขาได้เรียนรู้มา ก็จะมาฝึกพูดฝึกทำกิจกรรมกัน ขั้นต่อมาคือขั้นของ production ค่ะ production นักเรียนสามารถจะพบในโปรแกรมคือแบบฝึกหัดอัตนัย แล้วก็แบบฝึกหัดปรนัยค่ะ สุดท้ายจะเป็นการ wrap up คือการสรุปบทเรียนว่าเรียนอะไรมาบ้าง และมีการบ้านอะไรบ้าง มีงานอะไรที่ต้องทำนอกเหนือบ้าง เราย้อนกลับมาดูที่แบบฝึกหัดนะคะ การทำแบบฝึกหัดอัตนัยเนี่ยไม่ใช่ว่าใครสามารถจะเข้าไปทำได้เลยนะคะ คุณครูจะเป็นคนกำหนดค่ะกำหนดการเปิดเวลาการทำแบบฝึกหัด และกำหนดเวลาการหมดเวลาในการทำแบบฝึกหัดค่ะ นักเรียนทุกคนจะกระตือรือร้นและเฝ้ามองเวลาที่แบบฝึกหัดจะเปิด เพื่อที่จะเขาจะได้เข้าไปทำซึ่งตรงนี้ค่ะ เขาบอกเลยว่านักเรียนเขาไม่วอกแวกในการที่จะไปเล่นโซเชียลอย่างอื่น ไม่ไปเล่นเกม ไม่ไปเล่น YouTube หรือไม่ไปเล่นอะไรนอกเหนือจากการทำแบบฝึกหัดเลยค่ะ เพราะเรากำหนดเวลาในการส่งแบบฝึกหัดไว้ ถ้าเลยเวลาปุ๊บนักเรียนก็ไม่สามารถที่จะส่งได้ ตรงนี้มันทำให้นักเรียนเขากระตือรือร้น แล้วก็อยากทำมากยิ่งขึ้นค่ะ บรรยากาศในการเรียนก็จะเป็นไปด้วยความสนุกสนาน กระตือรือร้น เขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง มีการสอบถาม มีการพูดคุยกับเพื่อนๆ ทำให้นักเรียนมีความเข้าใจบทเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบไปหนึ่งคอร์ส ก็คือหนึ่งภาคเรียนนะคะ ครูแบมได้สร้าง Google Form มาชุดหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นแบบวัดและประเมินความพึงพอใจของนักเรียนค่ะ ที่มีต่อการจัดการเรียนการสอน Online ผ่านห้องเรียน Class Start ค่ะ ซึ่งเมื่อนักเรียน feedback กลับมาให้คุณครู ผลที่เกิดขึ้นจะอยู่ในระดับที่ดีมาก นักเรียนบางคนมีคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าในปีการศึกษาหน้าเขาอยากจะเรียนแบบนี้อีก เขาอยากจะให้คุณครูสอนแบบนี้อีก มันดูตื่นเต้น มันดูน่าสนใจ มันทำให้เขาตั้งใจเรียนมากขึ้นค่ะ ซึ่งฟีดผลผล feedback นี้ทำให้คุณครูดีใจ เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้เหนื่อยเปล่าค่ะ แต่ที่ครูแบมเห็นได้อย่างหนึ่งอย่างชัดเจนเลยนะคะ คือความกระตือรือร้นในการส่งงานของนักเรียนค่ะ การส่งงานผ่านระบบเข้ามา นักเรียนมีความกระตือรือร้นมาก มีอยู่เคสหนึ่งค่ะ วันนั้นเป็นคาบเรียนภาษาอังกฤษ แต่นักเรียนคนนี้ค่ะ เขาไม่ได้มาโรงเรียน เขาแชทมาหาคุณครูแล้วบอกว่า ครูครับ ผมขอส่งงานได้ไหมครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาโรงเรียนนะครับ แต่ผมอยากส่งงาน ภาพบรรยากาศวันนั้นมันทำให้ครูรู้สึกว่า นี่เหรอสิ่งที่เราทำ มันทำให้นักเรียนอยากเรียนกับเราขนาดนี้เลยเหรอ นี่คือความภูมิใจของครูที่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ และยังค้นพบข้อดีอีกอย่างหนึ่งของห้องเรียน Class Start นะคะ คือการสำเนาวิชาเรียนค่ะ คุณครูสามารถที่จะ copy ห้องเรียนห้องนี้มายังอีกห้องเรียนห้องเรียนหนึ่ง เพื่อที่จะสอนนักเรียนกลุ่มใหม่ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาในการสร้างเอกสารใหม่ๆเลยค่ะ เราสามารถที่จะสำเนามาได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ จากการที่คุณครูได้สอนมา จากการที่เราพบมา มันรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากที่เกิดขึ้นกับเรา สามารถฝึกฝึกความรับผิดชอบของนักเรียนได้ นี่เป็นเพียงความสำเร็จก้าวแรกเท่านั้นนะคะ ในปีการศึกษาหน้าท่านผอ.ยังมีผลที่จะขยายต่อไป ให้คุณครูวิชาอื่น คุณครูชั้นอื่น ได้นำเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Class Start เข้ามาใช้กับโรงเรียนด้วยค่ะ ทุกคนเห็นไหมล่ะคะ ว่าการนำมือถือมาโรงเรียนไม่ได้เกิดข้อเสียเลยค่ะ แต่เราต้องควบคุมให้เป็นค่ะ การที่นักเรียนก็นำมือถือมาโรงเรียน แล้วเราไปลิฟโทรศัพท์มือถือของเขา เราไปยึดโทรศัพท์มือถือของเขา มันไม่ใช่การแก้ปัญหาค่ะ การแก้ปัญหาคือเราจะต้องบอกเขา สอนเขาว่าควรใช้อย่างไร ควรใช้เวลาไหน และจะควบคุมตัวเองอย่างไรในการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ค่ะ เราไม่ได้แก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะคะ แต่เราแก้ที่ต้นเหตุค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาตามมาค่ะ และครูแบมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับโรงเรียนได้อย่างเดียวนะคะ ทุกองค์กรสามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ได้ค่ะ แต่ให้เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นแค่ปัจจัยหนึ่งหรือปัจจัยเดียว แต่ต้องมาพร้อมกับปัจจัยทั้งสี่ข้อค่ะ ข้อแรกเลย คือตัวของเราเองค่ะ คนที่กล้าคิด กล้าฝัน กล้าที่จะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้น นำการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาค่ะ ปัจจัยอย่างที่สองคือตัวของผู้นำค่ะ ผู้นำถือเป็นฟันเฟืองสำคัญเลยนะคะ เพราะจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เดินอยู่คนเดียว เรายังมีหน่วย support ที่ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างที่สามเลย คือคนที่ได้รับผลประโยชน์ค่ะ ซึ่งในที่นี้หมายถึงตัวนักเรียนค่ะ นักเรียนเขาพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเรา หรืออาจถ้าเป็นองค์กรอื่นอาจจะหมายถึงพนักงานหรือลูกค้าต่างๆ และข้อสุดท้ายก็คือเครื่องมือหรืออาวุธที่ดีนั่นเองค่ะ เครื่องมือที่ดีของครูแบมก็คือเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Class Start ค่ะ ที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ฝากทุกคนกลับไปคิดนะคะ ว่าองค์กรของคุณสามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่แบบนี้ได้หรือเปล่า หากคุณรู้ว่าพร้อมที่จะก้าวข้าม พร้อมที่จะทำอะไรให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ แล้วการเริ่มอะไรใหม่ๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ